สวัสดีครับ พี่น้องชาวอำเภอโนนแดงครับ บรรยากาศครับผมอยู่วัดบ้านโนนยาวใหญ่นะครับ อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา นะครับ วันนี้บุญบั้งไฟ นะครับ บุญบั้งไฟ พี่น้องชาว ดอนยาวใหญ่ครับผมทั้ง7หมู่บ้าน มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเว้นครับผมพี่น้อง ตอนนี้ทางขบวนบั้งไฟ นะครับ อยู่หน้าวัด นะครับ ขบวนใหญ่งานบุญอันยิ่งใหญ่ นะครับ มื้อนี้แก่นนครบันเทิงศิลป์ สมโภชส่งมอบความสุขในงานคืนนี้ชมฟรีสอดแจ้งครับผมพี่น้อง ทีมงานนะครับ ตอนนี้กระทาแดดบดจักหน่อย นะครับ มาฮอดตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับเหตุงานผ่านผ้าแดด นะครับ ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของไปนำ ตอนนี้ทีมฉากกำลังขึ้นครับ งานใหญ่ครับผมมื้อนี้บุญบั้งไฟครับ ทีมงานนักแสดงนะครับกลับไปพักผ่อน นะครับนำศาลาวัดนะครับ หลังเวที หม่องใดเป็นฮ่มก็พอได้อยู่ได้เซา นะครับหลบแดด ทางนี้ทางนะครับ ทีมน้องๆนักแสดงครับ อาจารย์นักดนตรี พักผ่อนยามมื้อเว้น มาเด้อพี่น้องนะครับผมพี่น้องชาว อำเภอโนนแดง พี่น้องชาวอำเภอ สีดา พี่น้องอำเภอคง อำเภอ บัวใหญ่นะครับอำเภอใกล้เคียงนะครับ มาให้กำลังใจแก่นนครบันเทิงศิลป์ นะครับ สวัสดีครับผมพ่อพญาสวัสดีครับ คือส่งบ่ซืนแท้มื้อนี้
แดดร้อน
แดดร้อน เต็มที่บ่มื้อแลง
42 องศา
42 องศา
เดี๋ยวพอพญานอนอยู่
พ่อพญานอนบ่ทันได้ซื่นปานใด
ทันได้ตื่น
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางด้านหลังเวทีครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังน้อ
อ๋อนั่งเล่นค่ะร
นั่งเล่นเด้ รอ
อเวลาแสดงจ้ะ
บ่ไปเบิ่งรถแห่บ่
บอจ้ะบ่มัก
บ่มักรถแห่
บ่มักบ่เลิศฮอดกะฮอด
โอ้ขบวนแห่บั้งไฟ
บ่ได้
ยิ่งใหญ่คือหยังนี่
บ่มักคือพิธีกรเพิ่นพิธีกรเพิ่นมักมากรถแห่
พิธีกรไปเบิ่งแล้วหน้าแดหน้าดำอยู่นี่
เพิ่นบ่ได้มักรถแห่เพิ่นมักพวกสาวๆเต้นหน้ารถแห่ เพิ่นบ่เจียมว่าเพิ่นมีลูกแล้ว พิธีกร
<laughs> FC ข่อยเลยสิเสีย แม่พญา
มาเด้อค่ะผู้ใดสิสนับสนุนมาลัยออนไลน์นี่ค่ะ
แม่แดงพรโสภา โอ้เพิ่นได้มาลัยออนไลน์หลายเด้อมื้อนี้เล่นใกล้บ้านเพิ่นมื้อนี้
บ่แม่นบ่ไกลบ้าน
ติ
บ่ได้ไกลบ้านดอกไกลเติบ
กำลังเก็บมาลัยจาก FC ส่งมาให้
ค่ะ ยังรับอยู่เรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
ไปติดตามเด้อเฟซ พรโสภาเพียงซ้าย
พรสุภาพเพียซ้ายนางเอกใหญ่กันนะคะ
นางเอกใหญ่นางเอกใหญ่ อันนี้พ่อครัวบ่ครับเนี่ย พ่อครัวบ่เนี่ย เมนูหยังนอนี่ เมนูหลายอย่างครับ แม่ครัวพ่อครัวทางนี้ นางเอกน้อยเด้อนี่
บ่แม่น
เป็นหยังคัน
แม่ครัว
แม่ครัวติ
เราบ่แม่นนางเอกเราเป็นแม่ครัว
สิ
แม่ครัว เราเป็นแม่ครัว
สิบ่เฮ็ดจางเป็นหยังติกับข้าว
จางขนาดเลยเตียตอนนี้
ได้หยังกินเนาะทางนี้
ม่วงค่ะ มาค่ะ มาเด้อ
ป๊าด
แซ่บแซ่บ
แดดๆแหมซื่นหม้อกอกเลยได้บักม่วง เบิ่ง
เป็นตาตายเบิ่ง
เบิ่งกันน่ะพี่น้อง โอ้
หน้ามันเป็นตาตาย
มัน
แต่บ่ยัง
สิตายแดด ขอบคุณสำหรับน้ำแข็งครับ เอาพี่น้องเด้อเด้อมื้อแลงครับผม วัดดอนยาวใหญ่นะครับ อำเภอโนนแดงครับ จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องโคราช ทีมงานพาแดดได้ครับมื้อนี้ เห็นติดฉากอยู่นี่มีแต่หางเครื่องแถวหน้าเบิดได้พี่น้องนี่ มีแต่หางเครื่องแถวหน้าเบิดสุคนเด้อนี่ มื้อนี้อ้อมสังกะสี เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของพี่น้องมาฟังร้องฟังลำนะครับ เพื่อมีเหตุการณ์ที่บ่พึงประสงค์เนาะนะครับ สังกะสีก็สิซอยได้นะครับบ่ให้เหตุการณ์มันวุ่นวายออกไปข้างนอกนะครับ นะครับรถแห่ข้างนอกนะครับผมโอ้หลายคันม่วนคักครับ งานบุญอังยิ่งใหญ่ครับ ผมพี่น้องชาวโนนแดงครับ พี่น้องวัดดอนยาวใหญ่ มื้อแลงจั่งใดก็มาให้กำลังแรงใจแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ มาเป็นกำลังใจ ชมฟรีสอดแจ้งครับ ผมมื้อแลงพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พี่น้องครับ จั่งค่อยมาติดตามกันใหม่ครับ มื้อแลงแล้วสิไลฟ์สดทางเฟซให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ